ที่ประภาคารจุดผ่านแดนถาวรไทยเมียนมาตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนองนายรัชชาดีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศพันเอกอภิชัยเรืองฤทธิ์ประธาน TBC ฝ่ายไทยพร้อมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงเรือเร็วนะคะเดินทางไปที่จังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาเพื่อที่จะรับ4ลูกเรือประมงไทยที่ถูกทางการเมียนมาควบคุมตัวไว้ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567มีนายวิโรจน์สะพานทองณนครนะคะมีนายถาวรพรหมนิมิตรนายสมปองวิวัฒน์และก็นายสุนันท์มงกุฎทองค่ะ4ลูกเรือไทยนะคะเมื่อไปถึงยังบริเวณท่าเทียบเรือจังหวัดเกาะสองมีเจ้าหน้าที่ทางการเมียนมานำโดยพันเอกอาวโกละผู้บังคับการยุทธศาสตร์จังหวัดเกาะสองพร้อมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานมารอต้อนรับค่ะอยู่บริเวณหน้าที่เทียบเรือจากนั้นทั้งหมดก็ขึ้นไปด้านบนของท่าเทียบเรือ โดยทางการเมียนมาค่ะได้นำลูกเรือ4ประมงไทยมายังจุดดังกล่าวจากนั้นทั้งสองฝ่ายค่ะก็ได้มีการพูดคุยถามรายละเอียดพร้อมทำการลงลายมือชื่อโดยพันเอกอภิชัยเป็นผู้เซ็นเอกสารส่งตัว4ลูกเรือประมงไทยเพื่อทำการส่งตัวกลับไทยหลังทางการเมียนมามีการอภัยโทษ4คนไทยนะคะ จากนั้นค่ะได้นำลูกเรือไทยกลับมายังจังหวัดระนองโดยมีญาติๆนะคะของแรงงานทั้ง4คนเนี่ยมาคอยรอรับเพื่อที่จะกลับบ้านที่จังหวัดพังงาเมื่อมาถึงค่ะเจ้าหน้าที่ไทยได้ตรวจสอบเอกสารของลูกเรือทั้ง4คนพร้อมทั้งสสจ.ระนองก็ได้ทำการตรวจสุขภาพทั้ง4คนนะคะอย่างละเอียดเลยพบว่าทั้ง4คนค่ะมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะใบหน้าสดใสแบบนี้ค่ะซึ่งบรรยากาศก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความสุขนะคะสมกับการรอคอยที่บุคคลในครอบครัวกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะซึ่งทางด้านคุณวิโรจน์หนึ่งใน4ลูกเรือไทยนะคะก็เล่าให้ฟังว่าที่พวกตนเองถูกจับและถูกคุมขังที่เรือนจำจังหวัดเกาะสองทางการเมียนมาเนี่ยดูแลพวกตนอย่างดีนะคะแล้วก็ขอบคุณทางการเมียนมาด้วยที่ส่งกลับมาแล้วก็ดีใจที่ได้กลับบ้านนะคะได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งจะทำอาชีพประมงต่อไปค่ะเพราะทั้งชีวิตเนี่ยทำเป็นอยู่อย่างเดียวแต่ก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศแห่งความสุขนะคะที่ได้เห็นสัญญาณดีๆในเรื่องของการกลับมาของคนไทยทั้ง4คนลูกเรือประมงค่ะใบหน้าทุกคนก็สดใสนะคะยิ้มแย้มดีค่ะ